สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ บ่ายแก่ๆ นะคะ พาพี่น้องนะคะ มาเบิ่งกบพ่อแม่พันธุ์คือเก่านะคะ พี่น้อง แล้วกะมื้อนี้นะคะ ที่พาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ บ่ทันได้เปลี่ยนถ่ายน้ำนะคะ พี่น้อง น้ำกะสิประมาณนี้ล่ะนะคะ อันนี้สองมื้อแล้วเนาะนะคะ ก็บ่ทันได้มี ว่าสิเปลี่ยนมื้อแลงนะคะ จักหน่อยนี่ล่ะนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งก่อนนะคะ สวัสดีพี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกลนะคะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกร ผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ บ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักและก็อาชีพเสริมสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้นะคะ ให้มาเบิ่งสภาพน้ำนะคะ ที่ลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ เลี้ยงกบอยู่นะคะ ถ้าน้ำประมาณนี้นะคะ พี่น้องสามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยนะคะ อย่างขี้ร้ายๆ กะสองมื้อเปลี่ยนเทื่อหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะบ่ให้เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะคะ แบคทีเรียเนาะนะคะ แล้วก็พยายามเปลี่ยนออกซุมื้อแฮ่งดีนะคะ พี่น้อง ถ้าเฮาเปลี่ยนออกซุมื้อนะคะ กบเฮามันก็สิสะอาดสะอ้านนะคะ รวมไปถึงการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย มันก็สิบ่หลายนะคะ เฮ็ดให้กบเฮาสะอาดนะคะ แล้วก็ผู้เพิ่นที่อยากจะมาซื้อไปบริโภค ซื้อไปกิน ไปต้มกิน ไปป่น ไปหยังซี้นะคะ เพิ่นก็สิมีความมักนะคะ เพราะว่าถ้ากบเฮามันงาม มันสีสวยนะคะ พี่น้อง มันก็สิเป็นสิ่งที่เรียกลูกค้าได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องพยายามทำความสะอาด แล้วก็รวมไปถึงการดูแลนะคะ รักษานะคะ กบของเราให้ดูดีอยู่ตลอดนะคะ พี่น้อง พี่น้องลางคนนะคะว่าการเลี้ยงนี่นะคะ บางทีก็ต้องเบิ่งความเหมาะสมนำนะคะ พี่น้องอาจจะล้างซุมื้ออยู่ก็จริงนะคะ ก็ต้องเบิ่งช่วงเวลาในการล้างนำนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาในการล้างนี่เป็นสิ่งสำคัญนะคะ พี่น้อง โดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวนะคะ พี่น้อง ยามมื้อเช้ามาน้ำหมอกลงจัดแฮง พี่น้อง อากาศเย็นแล้วก็หนาวแฮงนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้กบเฮานี่ยังปรับสภาพบ่ทันนะคะ พี่น้อง บางหม่องนะคะ บางบ่อหรือว่าบางโตที่มันมีความอ่อนแออยู่แล้ว มันก็สิตายนะคะ จะแข็งตายนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เป็น การปรับตัวของกบเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องต้องพิจารณาเบิ่งนะคะ ในการเลี้ยงกบนะคะ ในการล้างทำความสะอาดบ่อกบนะคะ พี่น้องต้องปรับเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะคะ ถ้าเป็นฤดูหนาวนะคะ ในลักษณะแบบนี้ ถ้าเปลี่ยนประมาณบ่ายแก่ๆ ก็คือบ่าย 2 บ่าย 3 นะคะ หรือบ่ก็ 3 โมงแลง 4 โมงแลงนะคะ ถ้าเปลี่ยนถ่ายประมาณนี้นะคะ พี่น้องสิเฮ็ดให้กบของพี่น้องนะคะ ปรับตัวได้ทันนะคะพี่น้อง แล้วก็น้ำที่เราเติมลงไปก็สิบ่ได้มีความเย็นมากนะคะ แล้วก็บ่ได้มีความร้อนมากนะคะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นสิ่งที่ลูกอ๊อดแนะนำพี่น้องเฮาอยู่ตลอดนะคะ สำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำเนาะนะคะ ส่วนฤดูฝนนะคะพี่น้อง ถ้าเป็นฤดูฝนนะคะ น้ำที่เฮาค้างไว้ในบ่อนะคะ น้ำที่เฮาค้างไว้ในบ่ออย่าค้างไว้หลายนะคะพี่น้อง แล้วก็เวลาฝนตก ฝนสิตกลงมานะคะ น้ำฝนนี่ก็สิเย็นจัดคือกันพี่น้องนะคะ เฮ็ดให้กบเฮานี่ปรับตัวนะคะบ่ทันนะคะพี่น้อง เฮ็ดให้กบตายได้คือกันนะคะพี่น้อง โดยเฉพาะเป็นกบน้อยๆ ลูกกบอิหยังประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นกรณีกบในบ่อดินนะคะ ก็สิมีการปรับตัวอีกแบบหนึ่ง ก็คือลงไปข้างล่างนะคะ ก็คือให้เขาจะเฮ็ดตัวให้ติดกับโคลนตมให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าข้างลุ่มนี่คือสิอุ่น น้ำมันสิอุ่นนะคะพี่น้อง แล้วก็ยามฝนนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนเช้า เช้าประมาณจัก 7 โมง 2 โมงนะคะ ก็ฟ้าวเปลี่ยนน้ำฝนออกนะคะ สิเป็นการดีเนาะนะคะ เพราะว่าบางทีน้ำฝนนี่มันมากับเชื้อโรคนะคะ ในอากาศนะคะ รวมถึงนะคะ น้ำมันอึมมันซึมเข้ามาหากัน เฮ็ดให้กบนะคะ เฮานี่เป็นโรคนะคะ แล้วก็สะสมเชื้อแบคทีเรียได้นะคะ มันก็มีหลายปัจจัยเนาะที่เฮ็ดให้กบเฮาบ่สำบาย เฮ็ดให้กบเฮาติดเชื้อนะคะ อยู่ไปอยู่มานะคะก็ตายจั่งซี้นะคะ แล้วก็เป็นฤดูที่ดูแลรักษายากที่สุดเลยนะคะ สำหรับการเลี้ยงกบเองนะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดนะคะ มีปัญหาเรื่องการเลี้ยงกบนะคะ รวมไปถึงการถ่ายน้ำ การเปลี่ยนถ่ายน้ำในแต่ละฤดูนะคะ ก็สามารถพูดคุยสอบถามกันได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้นำนะคะ พี่น้องเฮาสิบ่ได้พลาดนะคะ คลิปใหม่ๆ หรือว่าสาระดีๆ นะคะ ที่เฮาสิได้นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมไปถึงการพูดคุยสอบถามนะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงกบของเฮานี่เองนะคะ ส่วนการเปลี่ยนถ่ายน้ำฤดูร้อนนะคะ พี่น้อง อันนี้ถือว่าเป็นปกติเลยนะคะ สิเปลี่ยนเช้าหรือเปลี่ยนแลงก็ได้นะคะ พี่น้อง เป็นเรื่องปกติเลยนะคะ ก็คือเฮาเปลี่ยนไปตามปกตินะคะ แต่พยายามกลางเว็นนี่นะคะ อากาศสิร้อนแฮง พยายามเบิ่งน้ำ เบิ่งน้ำดีๆ นะคะ พี่น้อง อย่าให้น้ำมันร้อนแฮงจนเกินไปนะคะ ให้น้ำมัน เย็นแล้วก็อุ่นส่ำหนึ่ง คือปริมาณที่พอเหมาะนั่นแหละนะคะพี่น้อง กะสังเกตเอานะคะ ก็สิเฮ็ดให้กบเฮานี่แข็งแรงนะคะ แล้วก็อยู่นะคะ แล้วก็การปรับสภาพของเพิ่นก็สิบ่ได้กะทันหันมากจนเกินไปนะคะ ก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเฮานี่มีกบส่งขายตลาด แล้วก็รวมไปถึงกบพ่อแม่พันธุ์ที่เฮาเอาไว้นี่เหลือหลายที่สุดนะคะพี่น้อง สำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะคะของกบกะในสามฤดูนะคะ ที่ลูกอ๊อดมาแนะนำไปนะคะ บ่ว่าสิเป็นฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาวนะคะ ปกติแล้วลูกอ๊อดก็สิเฮ็ดจั่งซี้มาโดยตลอดนะคะพี่น้อง สิบ่เฮ็ดให้กบเฮานี่มันปรับเปลี่ยนแบบเฉียบพลันนะคะ คือถ้าปรับเปลี่ยนแบบเฉียบพลันนี่เฮ็ดให้กบที่มันอ่อนแอ ปกติมันก็อ่อนแออยู่แล้วนี่มันสิตายลงนะคะ เฮ็ดให้เฮาสิ้นเปลืองกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ สิ้นเปลืองกบที่เฮาสิส่งขายให้พ่อค้าแม่ค้าคนกลางนะคะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะคะ ในตลอดการเลี้ยงนะคะ ทั้งสามฤดูเลยนะคะ ฤดูร้อนนะคะ ฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาวนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ พี่น้องสินำความรู้และก็สาระดีๆนะคะ ที่ลูกอ๊อดแนะนำให้พี่น้องเฮาได้ฟังนี่ไปลองใช้ในฟาร์มของพี่น้อง ลองปรับใช้เบิ่งนะคะ พี่น้องคือสิได้เกิดประโยชน์บ่มากก็น้อยเนาะนะคะ พี่น้อง ที่ลูกอ๊อดมาแนะนำให้พี่น้องเฮาได้ฟังนะคะ นี่คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำเนาะ ส่วนการดูแลรักษานะคะ แต่ละหม่องก็สิดูแลรักษาที่บ่แตกต่างกันเนาะนะคะ มื้อนี้ลูกอ๊อดก็มาแนะนำการเปลี่ยนถ่ายน้ำให้พี่น้องเฮาได้ฟังกันนะคะ พี่น้อง พ้อกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ